อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้มาอีกแล้วครับวันนี้
มาครับวันนี้วันเช้าวัน เสาร์วันที่สิบหก เราจะทำเมี่ยงกินนะครับนี่เราเส้นปอเปี๊ยะมา
อืม
แทนเส้นก๋วยเตี๋ยวใหญ่
อร่อยค่ะ
ปกติบ้านเราใช้เป็นเส้น เส้นใหญ่นะ ทีนี้ไม่มีก็ใช้เป็นเส้นปอเปี๊ยะ แล้วก็มาแช่น้ำนะ เสร็จแล้วก็มานี่ แล้วก็ใส่เครื่องเคียงต่างๆก็จะเป็นพวกนี้ แล้วก็น้ำจิ้มรสแซ่บของแพททลีนะนี่ อันนี้จะเป็นผักบุ้งที่เราไปเก็บมาเมื่อวานนะฮะนี่ watercress นะ ที่นี่ผักบุ้งแพงมาก ก็ watercress แทนได้นะครับนี่ครับ อร่อยเหมือนกัน มาเดี๋ยวเราจะห่อให้ดู <coughs> แม่ห่อให้ดูหน่อย นี่ครับวิธีการทานนะฮะ นี่แผ่นใส่
จริงๆมันใช้แผ่นก๋วยเตี๋ยว ปกติบ้านเราจะใช้ผักกระเฉดนี่ผักกระเฉดไม่มีใช้ watercress มีขิง หอมแดง หมูสับผัด
หมูสับ
ซีอิ๊วใส่กระเทียม แล้วหมูกระเทียมบ้านเราแหละ ผักชี กุ้งแห้งไม่มีก็ใช้ปลาหมึก
ปลาหมึกแห้ง
หมึกทอด
แทน
และถั่ว
ถั่ว <coughs> แล้วก็ไข่
ใส่ไข่ ไม่ถั่วงอก
แล้วก็ถั่วงอกนะนี่ครับ
จิ้มก็คล้ายๆน้ำปลาพริก บีบมะนาวเยอะๆใส่น้ำตาลเยอะๆจะเค็มๆหวานๆเปรี้ยว
นี่ครับ เสร็จแล้วก็ห่อ
ๆก็ห่อให้เครื่องเราเยอะเกิน แผ่นก็เล็กโพด
เอาครับ เสร็จแล้วก็ทานเลยนะ
แล้วก็กิน
อืม นี่ครับ เช้านี้ครับสำหรับของเราก็จะเป็น เมี่ยงก๋วยเตี๋ยว อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับ